วันนี้มาดูเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืด Adidas collab กับ Marvel บริษัท Marvel เสื้อยืดสีขาวนะ เดี๋ยวมาแกะดูเลยครับ ตรงหน้าอก มีตัวละครสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วก็โลโก้ Adidas ป้ายกระดาษ ไซส์ XS ไซส์เล็กสุด ป้ายคอข้างในก็ โลโก้ Adidas กับโลโก้ Marvel นะครับ ตรงคอเสื้อ สโลแกนของสไปเดอร์แมนนะครับ เขียนบอก มาดูชายเสื้อนะครับ จะมีโลโก้ Adidas Marvel ตัวละครสไปเดอร์แมน ใช้เย็บติดนะครับ รูปสไปเดอร์แมนห้อยหัว ส่วนตรงหน้าอกนี่ก็ กำลังปีนป่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลัง ใกล้ๆคอเสื้อมีรูป สกรีนแมงมุมนะครับ ตรงแขนเสื้อ สกรีน Adidas Marvel เสื้อยืดตัวนี้ทำออกมาก็สวยอยู่นะครับ เสื้อยืดตัวนี้ทาง Adidas ไม่ได้โปรโมทนะครับ พอดีไปเดินเที่ยวช็อป Adidas ไปเจอ เลยซื้อมา สำหรับแฟนคอหนังสไปเดอร์แมนก็ พลาดไม่ได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคา 1,100 บาท ตัวนี้ผลิตที่ไหน Made in เวียดนามนะครับ อาดิดาสส่วนมากเดี๋ยวนี้ ผลิตใน เวียดนาม จีนนะครับ ส่วนใหญ่ มาดูว่า ซักเครื่องได้ไหมครับ สกรีนจะลอกไหม ซักอุณหภูมิ 40 องศาได้นะครับ ซักเครื่องได้ รีดได้นะครับแต่ห้ามอบ ป้ายตรงคอสโลแกน เขียนว่าแปลออกมาแล้ว พลังอัน ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความ ยิ่งใหญ่ นะครับป้ายตรงคอสโลแกนของหนังนะครับ ตัวละครสไปเดอร์แมน เพิ่งแกะออกมาจากห่อมันจะเสื้อจะยับยับหน่อยนะครับ